เพราะว่ามันแน่นมากนะครับ สวัสดีครับพบกับช่อง DIY สาระน่ารู้นะครับ วันนี้นะครับจะพามาเปลี่ยนหัวตัวนี้นะครับพอดีว่ามันเสียแล้วนะครับ ตัวล็อกขัดข้องนะครับ มาลองดูนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะใส่ดอกสว่านให้ดูนะครับ เนี่ยนะครับ มันเบี้ยวนะครับ เพราะว่ามันเกิดจากตัวล็อกนะครับ หลุดนะครับ เสียนะครับ มีทางเดียวนะครับ ต้องเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการสั่งซื้อมาแล้วนะครับ ประมาณนี้เลยของใหม่ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวมาลองเปลี่ยนด้วยตัวเองดูนะครับ อันดับแรกนะครับ ขันน็อตนะครับ ขันสกรูนะครับ ข้างในตัวนู้นนะครับ นู่นเลย จะเป็น น็อตแบบตัวบวกนะครับ ตัวแฉกนะครับ ขันเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ก็หมุนเข้านะครับ หมุนไปทางขวานะครับ คือออกนะครับ นี่นะครับ จะมีน็อตแบบนี้นะครับ อยู่หนึ่งตัวนะครับ ข้างใน นี่นะครับ ตัวนี้จะถอดยากนะครับ มันจะไม่ออกนะครับ แน่นมาก ก็ใช้ ไขควงนะครับแหย่เข้าไปนะครับ แล้วก็กระแทกครั้งสองครั้งนะครับ เพราะว่ามันแน่นมากนะครับ นี่นะครับ ทุบไปเลยนะครับ ตรงแกนกลางตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ให้มันสะเทือนนะครับ เพราะว่าข้างในมันยึดด้วย สกรูนะครับ อีกรอบหนึ่งเป็นเกลียวนะครับ ข้างในเป็นเกลียว ทุบไปเลยนะครับ แล้วก็ หมุนแรงๆนะครับ แล้วค่อยจับทีเดียวนะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ หลุดแล้วนะครับ ประมาณนี้เลย เพราะว่ามันไม่มีอะไรจับตรงนี้นะครับ มันก็หมุนไปเลยนะครับ ต้องใช้วิธีนี้นะครับ วิธีเอาออกนะครับ เนี่ยนะครับ ซื้อมาใหม่ครับ ก็จะมีแบบนี้ให้นะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะครับ ตัวเสริมนะครับ แต่ว่าไม่ต้องใช้นะครับ ก็ใช้เฉพาะตัวนี้นะครับ กดนะครับ แล้วก็หมุนเข้านะครับ เนี่ยนะครับ ก็เข้าเองเลยนะครับ เนี่ยนะครับ แน่นแล้วนะครับ ก็ทำการ เปิดช่องตรงนี้นะครับ ตามด้วยน็อตนะครับ แหย่เข้าไปนะครับมันจะเป็นรูนะครับใส่เข้าไปเลย นี่ ขันเข้าไปนะครับ ใช้แบบกดเอานะครับ เนี่ยนะครับเข้าล็อกแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับก็แน่นเลยนะครับ เนี่ยนะครับสว่านก็กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ กับสไตล์ DIY นะครับการซ่อมแซมนะครับ เนี่ยนะครับนิ่งเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับผม การเปลี่ยนหัวสว่านไร้สายนะครับสไตล์ DIY นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ